ในคัมภีร์รวมบทกวีจีนโบราณ 诗经 ที่รวบรวมโดยขงจื๊อ มีถ้อยกวีหนึ่งครับ ที่โด่งดังมาก ความหมายลึกซึ้งมาก ก่อนอื่นหงหล่าวซือจะมาเขียนให้ดู แล้วค่อยมาดูครับว่าความหมายของเขาลึกซึ้งตรงไหน โถ แปลว่าให้ อัว หมายถึงฉัน อี แปลว่าด้วย ถาว คือลูกท้อที่เป็นผลไม้ หรือพีช คำต่อไปคือเป้า แปลว่าคืนหรือตอบแทน ในนี้เขียนเป็นตัวอักษรเต็ม จื้อก็คือเขา อี แปลว่าด้วย หลี่หมายถึง ลูกลี้หรือพลัม 投我以桃，报之以李 ให้ลูกท้อแก่ฉันมา ตอบแทนคืนด้วยลูกลี้ ลูกท้อก็คือพีชนั่นเอง ส่วนลูกลี้ก็คือพลัม เขาให้ท้อเรามา เราตอบแทนคุณเขาด้วยลี้
ลูกพีชและลูกท้อไม่ได้สื่อความหมายว่าลูกพีชลูกท้อเสมอไปค่ะ เขาอาจจะหมายถึงสิ่งของ ความดี น้ำใจ หรือว่าบุญคุณที่อีกฝ่ายหนึ่งให้กับเรามาค่ะ เมื่อเขามอบสิ่งดีๆ เหล่านี้ให้กับเราแล้ว เราก็จดจำไว้ และเมื่อมีโอกาส เราก็ตอบแทนเขากลับด้วยสิ่งดีๆ ค่ะ ในความหมายที่สอง คนเราควรที่จะไปมาหาสู่กัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นญาติก็ตาม มีการมอบสิ่งดีๆ ให้แก่กัน อย่ารอที่จะเป็นผู้รับฝ่ายเดียว ต้องเป็นผู้ให้ด้วยค่ะ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจที่จะเรียนภาษาจีนกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่น สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ